สวัสดีครับ ท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่อง ขายเหรียญ ชาแนล คลิปนี้ ก็มาแนะนำ เหรียญที่ขายไป ให้ FC 2 เหรียญเป็นเหรียญเกือบขวาง ของรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 ปีพ.ศ. 2556 และปีพ.ศ. 2564 ก็ไปดูกันนะครับ นี่คือเหรียญที่ ขายไปให้กับทาง FC ที่อยู่กทม.นะครับ วันนี้นะครับสดๆร้อนๆนะครับ FC ท่านนี้ก็เป็น FC ใหม่ แต่อาจจะติดตามมานานแล้วล่ะนะครับ วันนี้ก็ ทักมา ขอแบ่งปันขอซื้อ เหรียญพระเศียรเกือบขวาง ของในหลวงรัชกาล ที่ 9 และรัชกาลที่ 10 ที่แรกนะครับ ก็อยากจะได้เหรียญรัชกาลที่ 10 ทั้งสองเหรียญนะครับ แต่บังเอิญนะครับ ผมก็เบลอไปนิดหนึ่ง เหรียญของรัชกาลที่ 10 ปีพ.ศ. 2565 ขายไปให้กับ FC ก็ลืม ก็ FC ท่านนี้ ทักมา ก็บอกว่า เอาปีพ.ศ. 2564 กับปีพ.ศ. 2565 อย่างละ1เหรียญ ของรัชกาลที่ 10 ผมก็ยังไม่ทันได้ดูข้อมูล นะครับ ก็ ตอบท่าน FC ท่านนี้ไป พอมา จะเอาเหรียญมาถ่ายรูป แล้วส่งไป ให้ FC ท่านนี้ยืนยัน ก็บังเอิญหาก็ไม่เจอพอดี มานึกได้ ขายไปให้กับ FC ที่อยู่จังหวัด เชียงใหม่หรือเชียงรายนี่แหละนะครับภาคเหนือ นะครับ ก็เลยมาเปลี่ยน เอารัชกาลที่ 9 มาใส่ คู่กับรัชกาลที่ 10 ปีพ.ศ. 2565 56 นะครับ ปีพ.ศ. 2556 กับปีพ.ศ. 2564 แทนปีพ.ศ. 2565 นะครับ ราคาเหรียญนี้นะครับก็ เหรียญละ300 บาท นะครับ เหรียญละ300 บาทบวกค่าส่งก็2เหรียญก็เป็น660 บาท ผมผิดไป นะครับผมผิดไปที่ ผม ให้ข้อมูล FC ท่านนี้ผิดผมก็เลย นึกผิด ก็ลดให้เหลือ550 บาท นะครับ ตกลงซื้อขายกันแล้ว FC ท่านนี้ก็โอนตังมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็จะส่ง2เหรียญนี้ ไปให้ นะครับ ไปให้ FC ที่ โอนตังมา ก็มาดูนะครับ พระเศียรเกือบขวางแบบไหน ปกติเขาก็จะจับกันแบบนี้แหละนะครับ วัดตรงขึ้น หมุน เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ จับกับมือนี่มันก็ต่างกันกับ ไม้คีบนะครับ ไม้คีบมันก็จะ เล็กกว่านิ้วมือมันก็จะดู ง่ายกว่านะครับ อันนี้เหรียญรัชกาลที่ 9 นะครับ ปีพ.ศ. 2556 พระเศียรเกือบขวาง นะครับ ก็ มี FC ที่อยู่กทม.เป็นเจ้าของ พรุ่งนี้ ก็จะไปส่ง เหรียญนี้ให้กับ FC ท่านนี้แล้ว เหรียญนี้ก็เป็นปีพ.ศ. 2564 ของรัชกาลที่ 10 นะครับ ก็เป็นพระเศียร เกือบขวางเหมือนกัน พระเศียรเกือบขวาง ดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับประมาณนี้แหละ ก็ คู่นี้นะครับก็ให้กับ FC ท่านนี้550 บาท นะครับ ก็เป็นการ ถ่ายคำพูด ที่พูดผิด นะครับ100 บาท ก็เหลือ550 บาท ปกติก็650 บาท ครับก็ นำมา ให้ FC ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ พระเศียรเกือบขวางของรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 เป็นของ FC ที่อยู่กทม.ถ้าหากว่าท่านใดนะครับต้องการเหรียญพระเศียรเอียง เหรียญพระเศียรเอียงก็มีหลายรูปแบบ ก็มีทั้งแบบราคาหลักสิบ มีทั้งแบบราคาหลักร้อย นะครับ เอียงน้อยเอียงมาก เอียงเกือบขวาง นะครับอันนี้ก็เอียงเกือบขวาง อันนี้มีเจ้าของแล้วล่ะนะครับ ตั้งแต่เอียงน้อย จนถึงเอียงมาก ยังมีให้ FC ได้ สั่งจองอยู่ นะครับก็ไปติดตาม ทาง ช่อง แนะนำเหรียญ นะครับ ถ้าจะ ขอแบ่งปันหรือว่า จะซื้อก็ ไปติดตามทางช่อง ขายเหรียญ ชาแนล นะครับก็เป็นช่อง ของผมเอง นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปต่อไป นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ